สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งของคุณณรงค์ศักดิ์นะครับ ภูมิศรีสะอาดครับ แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพนะครับ งานท่านเสร็จแล้วนะครับ พร้อมเดินทางเข้ากรุงเทพเลยนะครับ เป็น มีดมัสเต้นะครับท่านสั่งมา ครับ ยาว 13 นิ้วตามที่ท่านสั่งนะครับ เป๊ะครับ กว้าง 2 นิ้วครึ่งนะครับ สเต้ ด้ามไม้พยุงดำครับ ยาว 5 นิ้วครึ่งนะครับ สวยงาม สันจะหนา 6 มิลครับ ครับ เราทำร่องข้างให้นะครับ สวยงามครับ ด้ามไม้พยุงดำ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ สวยงามครับ คุณณรงค์ศักดิ์ ภูมิศรีสะอาดนะครับ แขวงบางชัน เขตคลองสามวานะครับ กรุงเทพครับ สินค้าท่านเสร็จแล้วตามที่ท่านสั่ง พร้อมเดินทางนะครับ เดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ รอรับได้เลย กระดาษจะชื้นนะฮะฝนตกอยู่นะฮะตอนนี้ฮะ ผมประมาณนี้นะครับ ครับ มาสเต้ครับ เรามีปักท่อ PVC แถมให้หนึ่งอันนะครับผูกเชือกให้เรียบร้อยนะครับ คุณณรงค์ศักดิ์ภูมิศรีสะอาดครับ แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับ งานท่านพร้อมเดินทาง ฟันตอไม้ไผ่แห้งเลยนะครับ ขาดครับ ตอไม้ไผ่แห้งครับ ฝนตกครับฝนตกตลอดนะครับวันนี้ครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แห้งขาดแล้วนะครับดูคมครับ ครับผมอยู่เหมือนเดิมครับ กระดาษจะชื้นครับ ครับมาสเต้ครับ คุณณรงค์ศักดิ์ภูมิศรีสะอาดครับแขวง บางชันเขตคลองสามวานะครับ งานท่านเสร็จแล้วนะครับมาสเต้ ยาว13นิ้วกว้าง2นิ้วครึ่ง เรา ทำร่องให้นะครับ ด้ามไม้พยูงยาว5นิ้วครึ่ง สันหนา6มิล ครับ รับได้เลย มีปักท่อ PVC แถมให้หนึ่งอันครับ ขอบคุณครับ